เมื่อชายขายผักในตลาดที่มีชีวิตแสนธรรมดา ดูไร้พิษสงและความน่ากลัว ตัดสินใจที่จะเป็นเจ้าพ่อมาเฟียผู้ยิ่งใหญ่ เพื่อปกป้องน้องชายสุดห้าว ที่ดันไปมีเรื่องกับมาเฟียเจ้าถิ่น จนถูกหมายหัวจากทั้งมาเฟียและตำรวจ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดูวนไป Channel วันนี้แอดจะมาสปอยหนังเรื่องมุมไบซากาก่อนรับชม แอดขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ช่องดูวนไปมีโปรดีๆมาแนะนำ นั่นก็คือ Netflix Premium โดยทีมงาน Netflix Theater ในราคา 129 บาทต่อเดือน จากปกติราคา 419 บาท มีทั้งหนังและซีรีส์ให้รับชมมากกว่า 10,000 เรื่อง คอหนังอย่างเราไม่ควรพลาด โดยเฉพาะหนังอินเดียสนุกๆ ไม่ว่าจะเป็น Like Stars on Earth PK หรือคังคูไบก็มีให้รับชมมากมาย รองรับทุกแพลตฟอร์มและทุกระบบ สามารถรับชมได้ตลอดเวลา โดยที่ประวัติการดูไม่หาย วิธีสมัครก็ง่ายมากๆ มีแอดมินดูแลตลอดอายุการใช้งาน สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลา ไม่มีสัญญาผูกมัด มาคนเดียวก็สมัครได้ ไม่ต้องหาเพื่อนมาหาร ใช้เพียงแค่ ID Line อย่างเดียว สำหรับใครที่มีอยู่แล้วก็สามารถย้ายมาดูกับพวกเราได้นะและพิเศษสำหรับคนที่บอกว่ามาจากช่องดูวนไป ก็ลุ้นรับเงิน 10,000 บาททุกสิ้นเดือนไปเลย หากสนใจก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอก็ได้นะ อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา Netflix Theater นะคะ อมาตยาชายหนุ่มธรรมดาในเมืองมุมไบ เขาและพ่อมีอาชีพขายผักอยู่ที่ตลาดทางรถไฟ ซึ่งที่นั่นก็เป็นพื้นที่ของไกตอนเด้เจ้าพ่อมาเฟียสุดโหดที่มักจะส่งลูกน้องมาเก็บค่าคุ้มครอง โดยถ้าใครไม่ยอมจ่ายก็จะถูกตีถูกซ้อมทำให้ชาวบ้านแถวนั้นไม่มีใครกล้าต่อต้านไกตอนเด้เลย ยกเว้นก็แต่อรชุน น้องชายสุดห้าวของอมาตยา ที่กล้าพูดต่อล้อต่อเถียงกับมาเฟีย แต่สุดท้ายเขาก็ถูกเล่นงานจนเละซึ่งเมื่ออมาตยารู้เรื่องนี้เขาก็รีบตามไปช่วยน้องทำให้อารชุนรอดชีวิตมาได้แบบหวุดหวิดซึ่งที่ผ่านๆมาอมาตยายอมให้พวกมาเฟียรังแกและยอมจ่ายค่าคุ้มครองโดยไม่ขัดขืนเนื่องจากเขาไม่อยากเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงกับอันตรายและไม่อยากเสี่ยงติดคุกติดตารางเพราะเขาต้องการอยู่ดูแลอารชุนไปตลอดแต่เหตุการณ์ในวันนี้ก็เป็นเหมือนการปลุกปีศาจร้ายในตัวของอมาตยาโดยหลังจากนั้นเมื่อมาเฟียยกพวกกันมาเก็บค่าคุ้มครองอมาตยาก็เปิดฉากเล่นงานมาเฟียจนเละทั้งเตะทั้งต่อยด้วยความโกรธแค้นพร้อมทั้งประกาศว่าต่อจากนี้จะไม่มีใครจ่ายค่าคุ้มครองอีกต่อไปหลังจากที่อารชุนได้รู้ว่าพี่ชายสุดโหดของเขาไปจัดการล้างแค้นพวกมาเฟียจนเละเขาก็ดีอกดีใจและภูมิใจในตัวพี่ชายมากๆแต่อมาตยาก็ดุด่าน้องชายที่เห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องน่ายินดีซึ่งหลังจากนั้นไม่นานตำรวจก็ได้มาจับกุมตัวอมาตยา ซึ่งทางด้านอมาตยาก็รู้ว่าตำรวจถูกไกตอนเด้สั่งให้มาทำแบบนี้และมันก็คงหาความยุติธรรมไม่ได้อมาตยาจึงยอมเข้าคุกไปแต่โดยดีซึ่งอมาตยาก็พอจะรู้ว่าเขาจะต้องเจออะไรในคุกบ้างแต่เขาก็ดูเหมือนจะไม่กลัวเลยสักนิดโดยหลังจากเข้าคุกไปได้ไม่ทันไรลูกน้องของไกตอนเด้นับ10คนก็ยกพวกเข้ามารุมแต่ก็ถูกอมาตยาจัดการจนเละซึ่งทางด้านไกตอนเด้ก็ไม่อยากแพ้เขาเลยสั่งให้ลูกน้องเข้าไปต่อสู้เรื่อยๆแต่ทันใดนั้นขาใหญ่ประจำคุกก็เข้ามาห้ามเอาไว้โดยเขามีชื่อว่านาริซึ่งทางด้านไกตอนเด้ก็ยอมถอยเพราะเขาไม่อยากมีเรื่องกับคนอย่างนาริหลังจากนั้นไม่นานก็มีคนมาประกันตัวอมาตยาซึ่งก่อนที่อมาตยาจะออกไปนาริก็ได้แนะนำให้เขาลุกขึ้นสู้กับพวกมาเฟียพร้อมทั้งบอกให้อมาตยาไปที่ที่หนึ่งเพื่อรับความช่วยเหลือจากคนของนาริหลังจากที่อมาตยาออกจากคุกเขาก็ได้รู้ว่ามีนักการเมืองใหญ่ใช้อำนาจประกันตัวเขาออกมาโดยนักการเมืองคนนั้นเป็นถึงหัวหน้าพรรคผู้ทรงอิทธิพลซึ่งเขาก็เป็นศัตรูกับไกตอนเด้โดยเมื่อเขาได้รู้ถึงวีรกรรมความเก่งกาจของอมาตยาเขาก็อยากได้คนแบบนั้นเป็นลูกน้องส่วนทางด้านอมาตยาเขาพอจะรู้ว่าเผาเป็นนักการเมืองชั่วที่ปกครองบ้านเมืองด้วยอิทธิพลเถื่อนแต่เพื่อให้เขาสามารถปกป้องครอบครัวได้อมาตยาก็จำต้องเป็นเจ้าพ่อที่มีอำนาจซึ่งการเข้ามาเป็นลูกน้องของเผาก็เป็นทางเดียวที่จะทำให้เขาได้เป็นเจ้าพ่อครองเมืองมุมไบซึ่งอมาตยาก็จะต้องพิสูจน์ความสามารถด้วยการจัดการไก่ตอนเด้ให้ได้สักก่อนเผาถึงจะรับเขาเป็นลูกน้องหลังจากนั้นอมาตยาก็ไปขอความช่วยเหลือจากคนของนาริแล้วก็ลักพาตัวมือขวาของไก่ตอนเด้มาซ้อมเพื่อให้ยอมบอกที่ซ่อนคลังอาวุธซึ่งมือขวาก็กลัวความโหดเหี้ยมของอมาตยาจนยอมบอกข้อมูลทั้งหมดและหลังจากนั้นแม้มือขวาของไก่ตอนเด้จะยอมบอกข้อมูลแล้วแต่อมาตยาก็สั่งให้เพื่อนซ้อมต่อเพราะเขาเกลียดคนทรยศมากๆในขณะเดียวกันนั้นอมาตยาก็ได้ส่งอาราชุนไปเรียนที่โรงเรียนประจำต่างเมืองเพื่อให้เขาอยู่ห่างไกลจากความอันตรายในมุมไบหลังจากนั้นอมาตยาและพรรคพวกก็ได้บุกไปขโมยอาวุธทั้งหมดของไกตอนเด้ซึ่งอาวุธพวกนั้นก็ทำให้อมาตยามีอำนาจและน่าเกรงขามมากขึ้นจนในที่สุดเขาก็สามารถแย่งพื้นที่ของไกตอนเด้มาได้เกือบทั้งหมดหลังจากที่เล่นงานไก่ตอนเด้ได้ทางด้านเผาก็ยอมรับในความสามารถและรับอมาตยาเป็นลูกน้องซึ่งหลังจากนั้นอมาตยาก็ใช้อำนาจที่มีไปช่วยนาริออกจากคุกแล้วก็ไปข่มขู่ไก่ตอนเด้เพื่อให้เขายอมแพ้ไปซะซึ่งทางด้านไก่ตอนเด้ก็ยอมทำตามโดยที่ไม่รู้สึกเจ็บใจหรือเสียดายอะไรเพราะเขารู้ดีว่าอำนาจเป็นสิ่งที่ถูกเปลี่ยนมือได้เสมอเมื่อก่อนเป็นของเขาวันนี้เป็นของอมาตยาและวันข้างหน้าก็จะเป็นของคนอื่นอย่างแน่นอนหลายปีต่อมาอมาตยาได้เป็นเจ้าพ่อที่มีทั้งเงินและอำนาจส่วนทางด้านอาราชุนหลังจากที่เรียนจบมัธยมอมาตยาก็จะส่งเขาไปเรียนต่อที่ลอนดอนแต่อาราชุนก็จะไม่เรียนต่อเพราะเขาไม่อยากไปจากสาวที่ชอบแต่อมาตยาก็ต้องการให้น้องชายหนีไปให้ไกลจากอันตรายเขาจึงจัดการให้น้องได้แต่งงานแล้วก็ส่งเสียให้ทั้งคู่ได้เรียนไปด้วยกัน ตัดฉากไปที่ไคทาน ลูกชายเจ้าของโรงสี เขาได้ใช้เส้นสายและเงินสินบนจำนวนมาก เพื่อเปิดโอกาสให้ได้กอบโกยผลประโยชน์ จากการขายที่ดินในมุมไบ ซึ่งในตอนนี้ไคทานก็ต้องการขายโรงสีของพ่อ แต่พ่อก็ไม่ยอม เพราะโรงสีนั้นมีคุณค่าทางจิตใจ เนื่องจากมันเป็นโรงสีที่ปู่ของไคทานสร้างขึ้นมาด้วยน้ำพักน้ำแรง อีกทั้งการขายโรงสี มันก็จะทำให้พนักงานหลายพันคนตกงาน พ่อเลยยืนยันว่าจะไม่ขายเด็ดขาดซึ่งหลังจากนั้นไม่นาน พ่อของไคทานก็ตายอย่างปริศนา ส่วนทางด้านไคทาน เขาก็จะขายโรงสีในทันที แต่เขาก็รู้ดีว่าจะต้องมีคนงานจำนวนมาก ออกมาประท้วงต่อต้านการขายโรงสี ไคทานจึงต้องให้มาเฟียอย่างไกตอนเด้เข้ามาจัดการเรื่องนี้ ถ้าหากงานนี้สำเร็จ ไกตอนเด้ก็จะได้รับเงินส่วนแบ่งจำนวนมาก ซึ่งมันก็มากพอที่เขาจะเอาไปซื้ออาวุธ แล้วก็กลับมาทวงคืนพื้นที่จากอมาตยา ซึ่งทางด้านเผาก็รู้เรื่องนี้ดี เขาจึงได้สั่งอมาตยาให้รีบไปเล่นงานไกตอนเด้กับไคทาน ซึ่งนอกจากจะได้จัดการศัตรูแล้ว เผาก็ยังจะได้คะแนนเสียงจากคนงานหลายพันคนอีกด้วย หลังจากนั้นอมาตยาก็ได้ไปขู่ไคทานให้เขายุติความร่วมมือกับไกตอนเด้ ซึ่งทางด้านไคทานก็กลัวตาย เขาเลยไปบอกให้ไกตอนเด้รีบจัดการอมาตยา ไม่อย่างนั้นเขาจะยกเลิกข้อตกลงทั้งหมด ตัดฉากไปที่อรชุน เขาเดินทางกลับมาอินเดียเพื่อมาอวยพรวันเกิดให้พี่ชาย แต่ในระหว่างเดินทางกลับ อรชุนก็ถูกคนของไก่ตอนเด้ดักโจมตี ยิ่งดีที่ในตอนนั้นมีลูกน้องฝีมือดีของอมาตยาอยู่ด้วย อรชุนจึงรอดตายมาได้ ส่วนทางด้านอมาตยาหลังจากที่เขารู้เรื่องนี้ เขาก็ดุด่าน้องชายที่กลับมาในทั้งที่เขาสั่งห้าม และแม้ว่าอรชุนจะอธิบายว่าเขาอยากกลับมาร่วมอวยพรวันเกิดให้พี่ แต่อมาตยาก็ไม่ฟัง เพราะเขารักและเป็นห่วงน้องชายมากๆ จนไม่อยากให้น้องชายต้องมาเจอกับอันตรายแบบนี้ ซึ่งเหตุในครั้งนี้อมาตยาก็ไม่มีทางไว้ชีวิต คนที่จะฆ่าน้องชายของเขาแน่นอน โดยหลังจากนั้นอมาตยาก็ตามไปฆ่าไคทานกลางเมืองมุมไบ แล้วก็ไปประกาศศึกกับไกตอนเด้ด้วยการบอกว่าเขาฆ่าไคทานไปแล้ว ตัดฉากไปที่ภรรยาของไคทาน หลังจากที่สามีถูกฆ่าตายอย่างอุกอาจ เธอก็ได้ไปแจ้งความด้วยตัวเอง ซึ่งเธอก็รู้ดีว่าตำรวจพวกนี้ไม่มีใครอยากมีเรื่องกับอมาตยา เธอจึงได้เสนอรางวัลนำจับสูงถึง100 ล้าน ซึ่งเงินจำนวนมหาศาลก็ได้ยั่วยวนให้วิชัย ตั้งเป้าหมายที่จะกำจัดอมาตยา ซึ่งวิชัยก็เป็นตำรวจที่ทั้งเก่ง ฉลาดและโหดเหี้ยมโดยหลังจากนั้นวิชัยก็บุกไปจับชีพหนึ่งในสมาชิกแก๊งของอมาตยา แล้วก็ขู่ฆ่าด้วยวิธีที่น่ากลัว จนชีพยอมบอกข้อมูลว่าสมาชิกแก๊งแต่ละคนชอบไปที่ไหนเป็นประจำบ้าง ซึ่งหลังจากนั้นวิชัยก็ตามไปฆ่าสมาชิกแก๊งทีละคน ส่วนทางด้านแก๊งของอมาตยา พวกเขาก็พอจะเดาได้ว่าการที่สมาชิกแก๊งถูกฆ่าตายในที่ส่วนตัว เป็นเพราะมีหนอนบ่อนไส้ในแก๊งที่คอยบอกข้อมูลให้ศัตรูรู้ ซึ่งพวกเขาก็สงสัยชีพ แต่เพื่อให้มั่นใจ อมาตยาจึงได้ส่งข้อความไปนัดพบชีพ ซึ่งอมาตยาก็จะปลอมตัวเป็นคนขับแท็กซี่ แล้วก็ไปที่นัดหมาย และเมื่อเขาไปถึง เขาก็ได้เห็นว่ามีตำรวจนอกเครื่องแบบแฝงตัวอยู่เต็มไปหมด อมาตยาจึงมั่นใจแล้วว่าชีพเป็นหนอนบ่อนไส้ แต่ก่อนที่เขาจะหนีออกจากที่นั่น วิชัยก็บังเอิญเรียกใช้บริการแท็กซี่ของเขาพอดี อมาตยาจึงได้ลองหยั่งเชิงศัตรู ซึ่งมันก็ทำให้เขาได้รู้ว่าวิชัยเป็นศัตรูที่น่ากลัวมากๆ ตัดฉากไปที่ชีพ แม้ในตอนนี้เขาจะกำลังหนีไปซ่อนตัว แถมยังมีตำรวจคอยคุ้มกัน แต่เขาก็กลัวมากๆ ว่าอมาตยาจะส่งคนมาตามล่า ซึ่งหลังจากนั้นสิ่งที่เขากลัวมันก็ได้เกิดขึ้น โดยทางด้านอรชุน เมื่อเขาตามจับคนทรยศได้ เขาก็ยิงทิ้งทันทีทำให้หลังจากนั้นเขาก็ถูกพี่ชายดุด่า เพราะอมาตยาไม่อยากให้น้องชายต้องเข้ามาเสี่ยงอันตราย และไม่อยากให้น้องมือเปื้อนเลือดเหมือนกับเขา แต่อรชุนก็บอกว่าเขาอยากเป็นส่วนหนึ่งในแก๊ง และอยากช่วยพี่สู้กับคนชั่ว แม้ว่าที่ผ่านๆมา อมาตยาจะพยายามกีดกันอรชุนออกจากแก๊ง แต่ทางด้านอรชุนกลับยิ่งดื้อรั้นที่จะเข้าร่วม และยิ่งอยากสู้เพื่อปกป้องพี่บ้างทำให้อมาตยาจำต้องยอมให้น้องเข้าแก๊งแถมหลังจากนั้นไม่นาน อรชุนก็ได้ขึ้นเป็นผู้นำแก๊งแทนพี่ชาย เนื่องจากก่อนหน้านี้ อมาตยาทั้งไปยิงไคทานกลางเมือง และทั้งส่งคนไปตามฆ่าชีพ ที่อยู่ในการคุ้มครองของตำรวจทำให้อมาตยาถูกตำรวจเพ่งเล็งเป็นพิเศษ เผาจึงแนะนำให้อมาตยาหนีไปซ่อนตัวที่ต่างประเทศสักพัก ซึ่งในระหว่างนี้เผาก็ไว้วางใจให้อรชุนเป็นผู้นำแก๊งแทน หลังจากนั้นอรชุนก็ควบคุมดูแลแก๊งด้วยความเข้มงวดดุดัน ส่วนทางด้านวิชัย เขาก็เห็นว่าการที่อรชุนขึ้นมาคุมแก๊ง เป็นโอกาสที่ดีในการลงมือ โดยหลังจากนั้นวิชัยก็ได้รวบรวมหลักฐาน เพื่อเอาผิดอรชุนในข้อหาฆาตกรรมชีพ ซึ่งมันก็เป็นแผนของวิชัย ที่จะล่อให้อมาตยากลับมาช่วยน้องชาย แต่ทางด้านไก่ตอนเด้ก็รู้ดี ว่าเผาคงจะใช้อำนาจควบคุมคำตัดสินของศาลจนทำให้อรชุนรอดคดีไปได้ เขาจึงได้ส่งนักฆ่าแฝงตัวไปเป็นทนาย ซึ่งหลังจากนั้นนักฆ่าของไก่ตอนเด้ก็ยิงอรชุนในศาลและถึงแม้ว่าอรชุนจะรอดชีวิตมาได้ แต่กระดูกสันหลังก็ได้รับความเสียหาย จนทำให้เขาเป็นอัมพาต ตัดฉากไปที่อมาตยา หลังจากที่เขาได้รู้ข่าวร้ายเกี่ยวกับน้อง เขาก็กลับไปมุมไบทันที โดยไม่สนใจคำสั่งห้ามของเผา เพราะสำหรับเขาแล้ว น้องชายคือสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต ที่เขายอมมาเป็นเจ้าพ่อมาเฟีย ก็เพื่อที่จะปกป้องน้องชาย ซึ่งเมื่อน้องถูกทำร้ายแบบนี้ เขาก็พร้อมที่จะเป็นปีศาจร้าย โดยหลังจากนั้นเขาก็ยกพวกเข้าไปในโรงพยาบาล แล้วก็พาตัวอรชุนไปซ่อนในที่ปลอดภัย ซึ่งอมาตยาก็มีแผนที่จะส่งตัวน้องไปต่างประเทศ แต่มันก็เป็นเรื่องยาก เพราะในตอนนี้พวกเขากำลังถูกตำรวจไล่ล่าอย่างหนัก ตัดฉากไปที่วิชัย หลังจากที่อมาตยาพาตัวน้องชายหนีไป เขาก็แทบจะไม่สามารถตามสืบได้เลย ว่าอมาตยาหนีไปที่ไหน เขาจึงได้ไปขู่เอาข้อมูลจากไก่ตอนเด้ ซึ่งความน่ากลัวและความเด็ดขาดของวิชัย ก็ทำให้ไก่ตอนเด้ยอมบอกข้อมูล ว่าอมาตยาน่าจะหนีไปขอความช่วยเหลือจากนาริ หลังจากที่ได้ข้อมูลมาจากไกตอนเด้วิชัยก็สามารถตามไล่ล่าอมาตยาจนเจอและเมื่อทั้งสองเผชิญหน้ากันการต่อสู้สุดดุเดือดก็ได้เกิดขึ้นซึ่งพวกเขาก็สู้กันได้อย่างสูสีผลัดกันได้เปรียบเสียเปรียบจนในที่สุดอมาตยาก็เป็นฝ่ายชนะและหนีไปได้สำเร็จหลังจากนั้นนาริก็ได้ใช้เส้นสายให้ตำรวจสืบข้อมูลของวิชัยจนในที่สุดพวกเขาก็ได้รู้ว่าในทุกวันนี้ที่เผามีอำนาจและอยู่เหนือกฎหมายได้เป็นเพราะเขาส่งคนของเขาให้เข้าไปอยู่ในกรมตำรวจทุกปีปีละหลายคนและหลังจากนั้นเขาก็จะผลักดันให้คนของตัวเองเติบโตจนในที่สุดเผาก็สามารถควบคุมกรมตำรวจได้อย่างเบ็ดเสร็จไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนขั้นการโยกย้ายและทุกคำสั่งของตำรวจล้วนแล้วแต่เป็นการตัดสินใจของเผาซึ่งวิชัยก็เป็นหนึ่งในลูกน้องของเขาด้วยเมื่ออมาตยาได้รู้เรื่องนี้เขาก็สงสัยว่าทำไมคนของเผาต้องมาเล่นงานเขาอมาตยาจึงตัดสินใจไปถามเผาตรงๆซึ่งเผาก็บอกว่าเขาไม่ได้สั่งแต่วิชัยเป็นคนทรยศเพราะเห็นแก่เงิน100 ล้านที่ภรรยาของไคทานเสนอให้หลังจากนั้นเผาก็เรียกวิชัยเข้ามาตำหนิสั่งสอนซึ่งทางด้านวิชัยก็ยังคงเคารพนับถือเผาอยู่เขาเลยสัญญาว่าจะไม่ไปยุ่งกับอมาตยาอีกแต่เผากลับบอกว่าท่านนายไม่ทำแบบนั้นแล้วใครจะเป็นคนจัดการอมาตยาล่ะโดยสาเหตุที่เผาพูดออกมาแบบนั้นก็เนื่องจากเขาได้เห็นว่าอมาตยาก็กล้าที่จะขัดคำสั่งของเขาเพื่อที่จะปกป้องน้องชายและในวันข้างหน้าอมาตยาก็อาจจะยอมเป็นศัตรูเพื่อที่จะปกป้องครอบครัวด้วยเหตุนี้เผาจึงอยากให้คนอื่นขึ้นมาเป็นใหญ่ในมุมไบแทนที่อมาตยาตัดฉากไปที่สนามบินอมาตยามาส่งอรชุนขึ้นเครื่องบินส่วนตัวเพื่อหนีไปอยู่ต่างประเทศแต่หลังจากนั้นไม่นานวิชัยก็ได้ตามมาขัดขวางไม่ให้เครื่องบินที่จะมารับลงจอดทางด้านอมาตยาเลยลุยเข้าไปยิงถล่มจนรถของวิชัยเสียหลักพลิกคว่ำแต่วิชัยก็ยังรอดมาได้ซึ่งหลังจากนั้นเขาก็ขับรถน้ำมันตามไปขัดขวางการลงจอดอีกครั้งอมาตยาจึงได้ขับรถบรรทุกตามไปแล้วก็พุ่งชนจนรถน้ำมันพลิกคว่ำซึ่งอมาตยาก็ได้ยิงซ้ำเพื่อให้รถระเบิดแต่ทางด้านวิชัยก็ยังรอดมาได้และเขาก็ได้ตามมายิงอมาตยาซึ่งพี่ชายก็ได้ทุ่มสุดกำลังส่งน้องชายขึ้นเครื่องบินเพื่อช่วยน้องชายเป็นครั้งสุดท้ายโดยหลังจากนั้นอรชุนก็สามารถหนีรอดไปได้ส่วนทางด้านอมาตยาก็เสียชีวิตในที่เกิดเหตุและความจริงแล้วคนที่ให้ข้อมูลกับวิชัยว่าอมาตยารอขึ้นเครื่องอยู่ที่ไหนก็คือมือขวาคนสนิทของอมาตยาโดยหลังจากนั้นเผาก็ให้มือขวาขึ้นครองมุมไบ วงการเจ้าพ่อมาเฟียเปรียบเสมือนหลังเสือที่ถ้าได้ขึ้นไปแล้วก็เป็นเรื่องยากที่จะลงแต่หลายๆคนก็ยังเลือกที่จะขึ้นหลังเสือเพราะบนนั้นมีทั้งเงินและอำนาจที่ยั่วยวนทั้งคนโลภและคนที่หลงระเริงในอำนาจแต่ก็อาจจะมีคนส่วนน้อยที่ต้องการอำนาจเงินทองนั้นเพื่อปกป้องครอบครัวตัวเองเหมือนอย่างอมาตยาสำหรับใครที่ชอบหนังแนวเจ้าพ่อมาเฟียแบบนี้ก็บวก1บอกแอดไว้ได้นะถ้าชอบกดไลค์อยากดูคลิปต่อไปกดซับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนสำหรับใครที่สนใจ Netflix Theater ก็อย่าลืมแอดไลน์ที่อยู่ใน description หรือจะสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอก็ได้นะ